สร้างรายได้จากน้ำเสียที่นำเข้ามาเหมือนกับโรงบำบัดน้ำอื่น เตรียมหรือใช้ถังเก็บน้ำเสียที่มีอยู่แล้ว โดยให้มีความจุประมาณครึ่งหนึ่งถึงเท่ากับปริมาณน้ำเสียที่นำเข้ามาต่อวัน ถ่ายน้ำเสียและตะกอนจากรถดูดซ่วมลงในถังเก็บนี้ ก่อนส่งน้ำเสียที่นำมาส่งไปยังถังชีวภาพ ควรลดปริมาณสารปนเปื้อนในน้ำเสียลงก่อน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ ควรติดตั้งอุปกรณ์เติมอากาศ ซึ่งจะลดปริมาณสารปนเปื้อนที่มากเกินไป ผ่านกระบวนการออกซิเดชันการติดตั้งเครื่องเติมอากาศลอยน้ำรุ่น Aqua Vulcan ทำได้ง่ายมาก และใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง นำเครื่องเติมอากาศลงน้ำด้วยรถเครน วางไว้ตรงกลางของถังเก็บน้ำและยึดด้วยเชือกที่ขึงไปยังขอบบ่อ อุปกรณ์พร้อมใช้งานแล้ว หลังจากเริ่มทำงานจะคนและเติมอากาศอย่างเข้มข้นในน้ำเสียที่ปนเปื้อน ช่วยฟอกให้น้ำเสียสดชื่น ลดกลิ่นกำจัดก๊าซพิษและลดปริมาณสิ่งสกปรกลง ใช้เวลาแค่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเติมอากาศ เพื่อทำความสะอาดน้ำเสียที่เพื่อไม่ให้น้ำเสียมีผลเสียต่อการทำงานของโรงบำบัดน้ำเสียทั้งหมด ขั้นตอนนี้ง่ายมากที่จะนำไปใช้ และเหมาะสำหรับโรงบำบัดน้ำเสียส่วนใหญ่ ทำไมควรนำวิธีนี้ไปใช้และรับน้ำเสียที่มาขนส่งในราคาที่สูงกว่ามาก ข้อกำหนดของสหภาพยุโรปได้เพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎระเอ บิยบเกี่ยวกับน้ำเสียที่เก็บรวบรวมในถังเก็บ น้ำเสียที่ไม่มีทางระบาย และตะกอนจากถังตกตะกอนของโรงบำบัดน้ำเสียในบ้านพักอาศัย ส่งผลให้น้ำเสียและตะกอนที่ขนส่งด้วย รถโรงบำบัดน้ำเสียสามารถเพิ่มรายได้ได้อย่างง่ายดาย โดยการรับน้ำเสียเพิ่มเติมเข้ามา อัตราค่าบริการน้ำเสียที่ขนส่งเข้ามานั้นสูงกว่าค่าบริการน้ำเสีย ที่ระบายผ่านระบบท่อมาก นอกจากนี้ อัตราค่าบริการน้ำเสียที่ขนส่งเข้ามาจะถูกกำหนดโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และไม่จำเป็นต้องผ่านการเจรจาต่อรอง การตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอที่ดำเนินการโดยเทศบาล ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำเสียที่ถูกขนส่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้คุณจึงสามารถเพิ่มรายได้ของโรงบำบัดน้ำเสีย โดยรับน้ำเสียในราคาที่สูงกว่า ติดตั้งเครื่องเติมอากาศ Aqua Vulcan ที่พร้อมใช้งานทันที และสร้างรายได้จากน้ำเสียที่ขนส่งเข้ามา